เวียงแก้ว เมืองน่าอยู่ เกษตรก้าวล้ำ สืบสานวัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ วิสัยทัศน์องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้ว สังคมพรหมวิหาร ผู้คนสุขภาพดี ทุกภาคีมีส่วนร่วม ศูนย์รวมภูมิปัญญา องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้ว ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 10 บ้านหนองบัวคำ ตำบลแม่ตืน อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน มีเนื้อที่ประมาณ 149,055 ไร่ มีพื้นที่ทำการเกษตร 24,587 ไร่ พื้นที่อยู่อาศัย 2,143 ไร่ และพื้นที่ป่า 103,551 ไร่ องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้ว มีหมู่บ้านในเขตพื้นที่รับผิดชอบในตำบลจำนวน 13 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น 7,555 คน จำแนกเป็น ประชากรชายจำนวน 3,758 คน ประชากรหญิงจำนวน 3,800 คน และมีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 3,009 ครัวเรือน อาชีพหลักของชาวบ้านได้แก่ การเกษตรกรรมและการปศุสัตว์ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ลำไย มะม่วง หอมแดง กระเทียม การปศุสัตว์ส่วนใหญ่จะเลี้ยงไว้เพื่อการบริโภคและการจำหน่าย ที่นิยมเลี้ยงได้แก่ สุกร โค กระบือ เป็ด ไก่ และปลา แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญขององค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้ว ได้แก่ วนอุทยานดอยเวียงแก้ว น้ำตกเวียงแก้ว ถ้ำหลวงเวียงแก้ว เด่นผีกวาด ถ้ำอิฐ และถ้ำปูน บ้านเกิดครูบาอภิชัยขาวปี โฮงหลวงวัดแม่เทย อ่างเก็บน้ำห้วยมะแหลบ อ่างเก็บน้ำแม่เทย หมู่ที่ 14 ยุทธศาสตร์องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้ว 1. ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต 2. ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาด้านการท่องเที่ยว เกษตร อุตสาหกรรม และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ 3. ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและรายได้ 4. ยุทธศาสตร์ด้านการศึกษา ศาสนา ประเพณีวัฒนธรรม และกีฬา 5. ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน 6. ยุทธศาสตร์ด้านการเมืองการจัดการ เป้าประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้ว 1. เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการสาธารณะเพิ่มมากขึ้น 2. เพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ 3. เพื่อให้ประชาชนมีงานทำ มีรายได้ มีการจ้างงานเพิ่มขึ้น 4. เพื่อให้สร้างขบวนการการเรียนรู้ในตำบล วงเล็บฝึกอบรมอาชีพ 5. เพื่อพัฒนาระบบสาธารณูปโภคเพิ่มขึ้น 6. เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเพิ่มขึ้น กลยุทธ์องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้ว ได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูลปัญหา ความต้องการ ประเด็นการพัฒนาจากการประชาคมหมู่บ้าน และหน่วยงานองค์กรในชุมชน นำมาวิเคราะห์กำหนดเป็นยุทธศาสตร์ การพัฒนาเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ สามารถนำไปใช้แก้ไขปัญหา และตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง จุดยืนทางยุทธศาสตร์ องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้ว มีพื้นที่บริเวณกว้างมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เป็นทั้งแหล่งอาหารและสถานที่ท่องเที่ยว การพัฒนาส่วนใหญ่จึงเน้นการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน เช่น การพัฒนาถนน การคมนาคมเพื่อเชื่อมโยงตำบลอื่น การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อเป็นการสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ การพัฒนาคุณภาพชีวิต องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้ว มีพื้นที่เหมาะแก่การเพาะปลูก ส่งเสริมต่ออาชีพด้านการเกษตรกรรม เช่น การปลูกลำไย มะม่วง หอมแดง กระเทียม เป็นต้น ด้านการศึกษา มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่จำนวน 6 แห่ง และมีโรงเรียนจำนวน 5 โรงเรียน มีการส่งเสริมการศึกษา ศาสนาและกีฬา เพื่อให้ประชาชนในตำบลมีความรู้คู่คุณธรรม และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ด้วยสภาพพื้นที่และทรัพยากรในพื้นที่ ประกอบกับแผนเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจ แผนยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัด แผนยุทธศาสตร์จังหวัดลำพูน และแผนยุทธศาสตร์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดลำพูน ดังนั้น องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้ว จึงกำหนดจุดยืนทางยุทธศาสตร์ คือการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวการเกษตร อุตสาหกรรม และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ภูมิปัญญา ศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้ว มีโครงสร้างการบริหารดังนี้ นายธนาทิพย์ อุตะมา เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้ว นางธนิกา คำสิทธิ์
รองนายก
นางรัตนา ตาแก้ว
เลขานุการนายก
มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้ว จำนวน 13 คน ประกอบด้วย นายพิทักษ์ ตะบุตร
ประธานสภา สมาชิกสภา
หมู่ที่ 1 นายสุริยัน ศรีวิชัยแก้ว
รองประธานสภา สมาชิกสภา
หมู่ที่ 9 นายนิติธร สมกองแก้ว
สมาชิกสภา หมู่ที่
2 นายสมศักดิ์ เพียงตา
สมาชิกสภา หมู่ที่
4 นายสุทัศน์ นันตา
สมาชิกสภา หมู่ที่
5 นายวิเชียร อธิยะ
สมาชิกสภา หมู่ที่
6 นายรังสรรค์ คุณพรหม
สมาชิกสภา หมู่ที่
7 นายสุวรรณ
ก้อนใหม่ สมาชิกสภา หมู่ที่
8 นายเสนอ ชัยชนะ
สมาชิกสภา หมู่ที่
10 นายสมบูรณ์ มณีวรรณ
สมาชิกสภา หมู่ที่
13 นายบุญนพ ทะสุใจ
สมาชิกสภา หมู่ที่
14 นายโชคทวี บุญสาร
สมาชิกสภา หมู่ที่
15 และนางวรัญญา วงศ์ตะวัน
สมาชิกสภา หมู่ที่
17 บุคลากรหัวหน้าส่วน องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้ว ประกอบด้วย นายวิชัย วงศ์บุญมา รองปลัด นายสัน
รักษาราชการในตำแหน่ง
ปลัด ผู้อำนวยการ
องค์การ
บริหารส่วนตำบล ภายใต้การบริหารการจัดการของนายธนาทิพย์ อุตตมา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้ว อยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสแหล่งท่องเที่ยว ผู้คน ความเป็นมา และวัฒนธรรมของเวียงแก้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ